มาแล้วครับ นี่ เนี่ย เหยื่อเขียดอะ เนี่ย โอ้ ตัวงามอยู่ครับนี่ หลังนี้ครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ ตัวไข่อยู่ครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับนี่ ดึงอยู่ดึงอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหเนี่ย เอาเลยครับพี่น้อง อ่าหลังนี่ ถึงยังพี่น้องว่า เนี่ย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  เนี่ยทางนี้ก็ถือครับพี่น้อง ทางนี้ก็ถือ ฝั่งตรงข้ามก็ถือครับ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไป สวัสดีครับ พี่น้องครับ หาอยู่หากินถิ่นวาปีพบกับท่านน้องให้คือเขาคำมือนี่ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการใส่เบ็ดครับมือนี่ มาทางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับมือนี่ เป็นหม่องที่น้ำ น้ำท่วมเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังเมืองน้ำท่วมหน้าเนาะครับเนาะ ฮะ ก่อนสิรับชมนะครับเด้ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้น้ำครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดจากคลิปดีๆของน้าน้องให้เนาะครับเนาะ เอา เบ็ดที่ใส่มือนี้เบ็ดชุดเก่าแล้วครับความยาวร้อยยี่สิบห้าเซน ร้อยยี่สิบห้าเซน เงียที่ใส่มือนี้ครับ อ่าเป็นเงียเขียดโม่ครับ เขียดโม่ครับเนี่ยเขียดโม่เขียดโม่เอา อ่าพอเคยมาทางนี้จะเถื่อครับหัวเตียวมา <laughs> หัวเตียวมาเที่ยวแรกอะ โอเค สิ พอได้อยู่ได้กินอยู่ที่เอาจังมาติดตามกันครับบัดนี้เอามาหอนแล้วก็สิใส่เลยครับเดี๋ยวนี้กำลังสามโมงกว่าเกือบสี่โมงแล้วแล้วครับฮะหลังเล็กแห่งหมานครับ สิใส่นี่แหละครับเนี่ย อ่าเงี้ยเขียดโม่กะที่เกาะข้างเลยครับเด้อ กะที่เกาะข้างใส่เกาะข้างนี่ครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย ใส่เกาะข้างครับ อ่านี่ครับมา เรียบร้อยครับ หลังที่หนึ่งเรียบร้อย ต่อไปหลังที่สองครับ หลังที่สอง นี่ครับที่ไส้นี่นะครับ ที่สอง ที่สองเรียบร้อยครับ ครับนี่คือหมายใส่เบ็ดมือนี่แหละครับเนี่ยเนี่ย โอ้สิใส่น้ำถนนไปเลยครับใส่น้ำถนนไปเลยเพราะว่าคันแท้มันท่วมน้ำท่วมหมด อ่าหลังต่อๆไปสิใส่ไปนี่แหละครับใส่ไปน้ำเสาไฟฟ้าไปพูนสุดใส่สุดปุ่นแหละครับ เอา เดี๋ยวนี้ก็ฝนตกลิ้นแล้วครับ อ่ามาน้ำกันสองคนครับมื้อนี้ <laughs> จอดรถอยู่ข้างถนนนี่แหละครับเอา อ่าขอใส่แหนแล้วกันนะครับเด้อ บัดนั้นจังมาติดตามจังมาลุ้นน้ำกันครับ ฝนตกลิ้นสิได้ถ่ายคลิปซ้ำไหนน้อมื้อนี้เนาะเอา เดี๋ยวได้เก็บโทรศัพท์ก่อนครับบัดนี้ อ่าที่ใส่ไปเรื่อยๆมีแต้มมีโตจัง ตอนยามกลับจังมาเมืองน้ำกันครับ ครับพี่น้องครับเวลาทุ่มหนึ่งครับ มายามเบ็ดรอบแรก อ่ารอบวางกลางเว้นนั่น บ่ได้ยามกลับครับพอใส่เบ็ดแล้วค่ำครับก็เลยบ่ได้ยาม หลังแรกครับ อ่าเนี่ยยังดีๆอยู่ เอา เอา ยามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ นี่แต้มนี่โตยังสิไทยเมืองเนาะครับ เอามันกันหลังที่สองเป็นจังได โอ้หลังที่สองก็เงี้ยเหลืออยู่ครับเดี๋ยวเห็นอยู่ อืมเอา สองหลังแล้วบ่มีหยัง หลังที่สาม ที่สาม เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ หลังที่สี่ เหลืออยู่ครับนั่น หลังที่ห้าเป็นจังไดหลังที่ห้า หลังที่ห้าเหยื่อเหลืออยู่ครับเอา เอาพยายามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ อีแต้มมีโตยังสิไทยเมืองเด้อครับเอา เอามาลุ้นนำกันครับ แต้มแรกแหกหมานครับ ปลาข้อน้อยครับเนี่ย โอ้ยหลุดจำเอา หลุดก็ปล่อยตะละโอ้ยแต้มแรกหลุดเลยเอาปลาข้อน้อยทอยงมือนี่แหละครับเอาปล่อยไปซะ เอา มาแล้วครับ นี่ เนี่ย เนี่ยเขียดอ่ะ เนี่ย โอ้ ตัวงามอยู่ครับเนี่ย ตัวไข่อยู่เนี่ยเนี่ย เอา ขึ้นมาครับ โอ้ นี่ เอา มาเก็บครับบัดนี้ โอ้ กินเลือกโผดที่นี่ไหม โอ้ปวดได้อยู่ครับ ปวดได้อยู่เนี่ย อืม อ่า ตัวไข่อยู่เลยครับ ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่อ้าวมัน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  อ่ะใส่เงี้ยไว้ครับมัน หลังนี้ครับ หลังนี้ดึงอยู่ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหตัวไข่อยู่ครับ ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ เนี่ยเขียดโมครับเนี่ยเนี่ย โอ้โห นี่ โอ้ ตัวงามอยู่ครับเนี่ย เต็มกำเลยเอาเนี่ยเนาะ โอ้กินเลิกปลอมจริง เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับขึ้นครับ เอาไปทางนี้ครับ นี่ นี่ครับ กินเลิกโอ้กินเลิก เลิกตรงตัดล่ะครับ มันสั่นก็ <laughs> ตุยเลย นี่ครับเอา เดี๋ยวดิ ใส่วิธีตัดเข้าเลยครับ ตัดเข้าเลย เรียบร้อยครับ หลังนี่ดึงอยู่ครับฟังกัน นั่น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  ดึงอยู่ครับนั่น อ่าเป็นปลาคอน้อย อ่า เนี่ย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  อ่าเก็บเล็กผสมน้อย เอา <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยเหมือนกันนะ กำหัวเห็นหางครับ หลายๆตัวก็สิพ่อปนที่เอา เก็บครับเก็บเอาบัดนี้ใส่เงี้ยวไว้ครับบัดนี้ ใส่เงี้ยวไว้ใส่เงี้ยวไว้โอ้ หลังนี่ดึงอยู่ครับนี่ ดึงอยู่ดึงอยู่นี่เนี่ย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  โอ้โหเนี่ย ครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวงามเดี๋ยวเราขึ้นมาครับ โอ้โห เมืองโถมันครับมัน ใหญ่ตัวงาม เนี่ย เอาเดี๋ยว ปลดออกเดี๋ยวไปเมืองไกลๆครับ เอาให้ดูใกล้ๆนี่ อืมตัวใหญ่ตัวงามครับตัวใหญ่ตัวงามเอา ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เอาเก็บครับเก็บ เอาบัดนี้ใส่เงี้ยไว้ครับ ใส่เงี้ยไว้ก่อนมัน ครับพี่น้องครับเวลาสี่ทุ่มครับ มายามเบ็ดรอบที่สอง อ่า เป็นที่ไหนรอบนี้ โอ้ เหลืออยู่ครับนี่ อืม นี่เหลืออยู่ ปลาคือบ่มากินแน่เนาะปลาเอ้ย โอ้วันนั้นก็เหลืออยู่ครับนั่น เอา สองหลังแรกเนี่ยเหลืออยู่ เอา ลุ้น กันต่อครับ อืม หลังนี้คือมีอาการครับเนี่ย เป็นดึงเข้ามา ใส่กันแท้ <laughs> มึงกันนะ แต่มีโตบ่ โอ้บ่มีครับ จะดึงซื่อๆเอาสิ ใส่เงี้ยเราก็สิยามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันครับบัด อืมมีแต่มีตัวสิไทยเบิ่งครับเอา ครับหลังนี้ครับ ถึกจะโดนตัวเนี่ยป้าโถ ป้า ตัวใหญ่เลยครับเนี่ยปุ่น โอ้ย เนี่ย ทำเต็มเลยครับ อ้าวว่าเหลือสำเอา เอาเดี๋ยวสิปลดเอาเลยครับเด้อ ปลดเอาเลยสิใส่เงี้ยไว้ครับเอา โอ้ ปลาจะในใจเสาะแต่ว่า นี่ครับเอาตัวใหญ่อยู่ เอามานี่สิใส่เงี้ยไว้ครับมัน อืม จะโดนบทว่า เอาเอาเอา เอา โอ้นี่ครับ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย มา นี่ โอ้ตัวงามครับตัวงาม มา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอา นี่ครับ ตัวงามครับตัวงาม เก็บครับเก็บ ใส่เงี้ยไว้ครับบัดนี้ อ่าบัด หลังนี่ก็ถืออยู่ด้วยครับเนี่ย เนี่ย เป็นปลาคอน้อยครับเนี่ย โอ้ ปลาคอน้อยตัวซ้ำนี่ก็มากินเขียดได้เนาะ เอาเดี๋ยวที่ปลดเอาเลยครับ ที่ปลดเอา เก็บเล็กผสมน้อย <laughs> นี่ครับ กำหัวบ่เห็นหาง <laughs> พอได้พ้นเนาะหลายๆตัวก็พอพ้นอยู่หรอกเนาะ อ่าบัดนี้ใส่เงี้ยไว้ครับบัดนี้ รอบต่อไปตัวใหญ่ๆเด้อมากิน เรียบร้อย ครับพี่น้องครับตีสี่ครับ ตีสี่กว่าๆมากู้เบ็ดครับรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วมากู้เบ็ดครับ เป็นไงหลังแรก หลังแรกก็อยู่คือเก่า เนี่ย บ่เหลือ <laughs> เอา สิกู้ไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ มีแต้มมีโตสิไทยเบิ่งครับ อ้าวมาลุ้นด้วยกันครับมาลุ้นด้วยกัน เอาเลยครับพี่น้อง อ่าหลังนี่ ถึงยังพี่น้องว่า เนี่ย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  ผิดคิวครับผิดคิว เนี่ย <laughs> ใส่เบ็ดปลาได้กบครับนี่ โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ อ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาครับ เนี่ย โอ้ นี่ นี่ครับโอ้ อืม โอ้ ได้กบแห้งดีแล้วบัดนี้ เอา เอาสิเก็บเลยเด้อครับเด้อ โอ้ อ่าใส่เบ็ดปลาได้กบ นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่เลย เอาเก็บเลยครับเก็บเลย เก็บเลยเก็บเลย เนี่ย เออ เอาเรียบร้อยครับ หลังนี้ครับ ดินอยู่ครับ <coughs> วางหันดินอยู่ดินอยู่ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย นี่ มา เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่ตัวงามครับขอบคุณนะครับ เออเนี่ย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  มามาเมืองโตมันครับ มาดูตัวมาดูตัว โอ้กินเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวงามครับตัวใหญ่ตัวงาม อ่านี่ <laughs> เอาเก็บเลยเด้อครับเด้อ แบบแบบนี้ต้องต้องได้ตัดครับ ตัดเข้า เข้าก่อน อืมเนาะ หมดซี่ไว้เกิน กบสิออก เอาเรียบร้อยครับ หลังนี้ครับพี่น้องครับ ดึงยุกว่างั้นดึงยุก โอ้โห โอ้ เนี่ยเป็นปลาข้อน้อยครับ น้อยก็สิได้เอาแล้วป่ะนะ มาเลี้ยงนี่ นี่ เอา เนี่ยครับของ พอได้ปนพอได้เติมกันเอา สิเก็บเลยนะครับเด้อ อ่าเก็บเลยครับเก็บเลย เนี่ยทางนี้ก็ถือครับพี่น้อง ทางนี้ก็ถือ ฝั่งตรงข้ามก็ถือครับ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวขึ้นไป นี่นะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวทางนี้ก็ถือครับเห็นดินอยู่ว่างั้น เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับ โอ้โห เนี่ยเนี่ย สองหลังตรงขามเลยครับเนี่ย นี่ ของมึงโตมันครับเนี่ย มึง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  ครับ เนี่ย เอาตัวงามอยู่ครับเนี่ย เอาสิเก็บเลยครับ อ่า เอาไป เอาตัวที่สองครับ เบาเบาเบา ตัวที่สองครับตัวใหญ่ก็ ตัวใหญ่ก็ตัวแรกครับ นี่ ตัวที่สองนี่นี่นี่ ใหญ่กว่าตัวแรกครับ เนี่ย ตัวที่สอง อ่าเรียบร้อยครับ สองหลังเลี้ยงกันเลย สองหลังตรงกันข้ามกันมันไม่เลี้ยงกัน เนาะ ตรงกันข้าม ครับพี่น้องครับ หลังนี้ หลังนี้ถอนเบ็ดครับเนี่ย โอ้ยเป็นห้อยเป็น นี่ ถอนเบ็ดครับ มันตัวใหญ่เติบอยู่คน ห้อยไป โอ้ โอ้ขาดที่โบแมนของห้องครับ ถอนเบ็ดไปเซยนี่อยู่สาครับ เป็นสา อ๋อ เอา โบแมนของห้องก็ไป เอา เสียดายเด้เนาะ <laughs> นี่ครับ โอ้ตึกตึกโดนแล้วคือนี่ เนี่ย อืม เดี๋ยวกันนะครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวที่ปวดเอาเลยครับตัวใหญ่เติบอยู่นี่ อืมปุ่นกำเต็มเลยครับ โอ้ย เดี๋ยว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  ครับ โอ้ใครอยู่ใครอยู่ พี่น้องครับ หลังนี้ โอ้ย หลังนี้ถือว่า ถือปลาไหลมีเกล็ดครับเนี่ย อู้ โอ้เอา เดี๋ยวดิตัดเอา เดี๋ยวดิตัดเลยครับ โอ้ย